สวัสดีครับผมพบกับผมอีกแล้วครับ อ้ายสิทธิ์คนหาเห็ดเครือเก่าครับพี่น้องมื้อนี้มาอยู่ที่วัดบ้านโพครับพี่น้อง งานประจำปีครับพี่น้อง มาดูครับโรงทานนะครับ เยอะแยะเลยครับพี่น้อง อุ้ยคนอย่างคือหลายแท้ครับพี่น้อง
รูปเหมือน 2,000 บาท
นะครับ คนอย่างคือหลายแท้ครับพี่น้องโอ้ย เป็นงานประจำปีนะครับพี่น้องนี่ มาดูโรงทานครับ เยอะแยะเลยนะครับนี่ โอ้โหนะครับเนี่ย พี่น้องนะครับ สาธุชนนะครับนี่ มีแต่โรงทานนะครับ มาดูครับพี่น้อง อยากกินอะไรก็เลือกเอาเลยนะครับนี่ มีทั้งขนมมีทั้งน้ำส้ม ลูกชิ้น ขนมนมเนย เป๊ปซี่โคลาแฟนต้าสไปรท์เยอะแยะสระแปะนะครับพี่น้อง นะครับ ดูครับพี่น้อง อันนี้มีขนมโดนัทด้วยนะครับ นี่ของหวาน นะครับ ทางนี้คือเป็นสะเดาะเคราะห์นะครับนี่ ใครที่จะมาสะเดาะเคราะห์ก็มานะครับ วันนี้เย็นนี้นะครับนี่ พร้อมแล้วครับ ที่จะสะเดาะเคราะห์ในวันนี้นะครับนี่ นี่นะครับ ใครจับจองไว้เลยนะครับ นี่วันนี้นะครับ นี่นะครับ พี่น้องที่จะมานะครับ ครับนี่ โอ้ สุดยอดเลยครับ นี่ครับ พิธีก็จะเริ่มแล้วนะครับ 5 โมงเย็นนะครับนี่ นะครับ นี่นะครับ พี่น้อง มาเด้อครับพี่น้อง นะครับ นี่ครับ สุดยอดเลยครับนี่นะครับ ตรงนี้ครับ งานเทหล่อหลวงพ่อนะครับ พระครูสุริตาภิรมย์นะครับ นะครับ มีองค์ละนะครับนี่องค์ละเท่าไหร่ไม่รู้นะครับนี่ นะครับ มาเด้อพี่น้อง นะครับนี่ นะครับ วันนี้นะครับ โอ้งานเขาจัดยิ่งใหญ่จริงๆครับพี่น้อง นะครับ นี่ครับ มาเด้อพี่น้องมาเด้อ วันนี้ครับวันที่ 13มาทำบุญแล้วก็มาเสี่ยงโชคด้วยนะครับ มีรางวัลสอยดาวสาวเดือน เมื่อคืนก็ พัดลมออกไปแล้วนะครับ10 เครื่อง ยังมีอีก20 เครื่อง พร้อมกับตู้เย็นนะครับ นะครับ วันนี้นะครับนี่ วันนี้ก็มีหมอลำนะครับ วงเจริญศิลป์นะครับ วงเจริญบันเทิงศิลป์นะครับ นี่ครับ นำโดย นะครับ เดือนเพ็ญอำนวยพรพี่น้องนี่นะครับ เราจะไปดูครับพี่น้อง นะครับ
ท่านที่ได้แจ้งความ
เอาเวทีก็เริ่มแล้วครับนี่ เวทีเริ่มจัดแล้วครับ นี่โอ้ยนะครับ แน่ครับเย็นนี้ก็มาเด้อพี่น้อง เย็นนี้ครับที่วัดบ้านโพครับ รับรองว่าพี่น้องไม่ถูกใจแน่นอนครับพี่น้อง สุดยอดเลยอุ้ย รถหลายเฉพาะหมอลำเนี่ยประมาณ20 คันครับพี่น้อง นะครับ พี่น้อง เจอกันแน่ครับที่ วัดบ้านโพ นะครับ โอ้ นี่ครับพี่น้อง เอา ซ้ำนี้แล้วครับพี่น้อง พอกันคลิปไหมครับวันนี้ก็สวัสดีครับผม